สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์ชาวราศีกันย์นะฮะซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 ชาวราศีกันย์นะครับผม ฝากกดไลค์นะฮะแล้วไปดูพร้อมๆกันนะครับผมในสถานการณ์นี้คุณได้ Nine of Wands รีรีรอรอในความสัมพันธ์นี้นะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองยังรู้สึก ไม่มั่นใจ นะครับหรือว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะอยากจะดำเนินความสัมพันธ์นี้แต่ว่ากลัวอะไรบางอย่างรีรออะไรบางอย่างไม่มั่นใจตัวคุณรู้สึกว่าอันที่หนึ่งอาจจะรู้สึกดีไม่พอ Imposter Syndrome ทั้งๆที่ตัวคุณดีพอนะด้วยพลังงานของ Nine of Wands คุณเองอาจจะเจอความสัมพันธ์อะไรที่เป็นปมอยู่ในอดีตที่แบบทำให้ไม่กล้าตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้หรือ ด้วยพลังงานของ Nine of Wands เป็นสถานการณ์ที่เขาอยู่เขาเรียกว่าเหมือนกับเหนือตัวคุณขึ้นไปแล้วคุณเองไม่กล้าที่จะ เข้าไปพูดคุยหรือเอื้อมเข้าไปหรือเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะแอบชอบเจ้านายคุณนะฮะหรือว่าคนที่มีอายุแก่กว่าคุณก็ได้นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองอยากจะรู้จักแต่ไม่กล้าเข้าไปนะครับผมนะเพราะฉะนั้นพลังงานของ Nine of Wands นะฮะ คุณได้ Page of Cups <laughs> ยังไงดีสำหรับชาวราศีกันย์ด้วยพลังงานของ Page of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ ไป คือแหละคุณกลัวเขาค่อนข้างมากอ่ะเหมือนกับ เขา คุณกลัวจะทำให้เขาไม่พอใจคุณรู้สึกว่าเหมือนกับคุณเองเข้าไปแย่ๆไปจิ้มจิ้มดูจิ้มจิ้มจึ๊กจึ๊ก <laughs> แล้วก็วิ่งหนีไปมันเหมือนกับ คือผมไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่เหมือนกับคุณเองไม่กล้าเข้าไปพูดคุยกับเขาไม่กล้าแสดงความในใจให้เขารู้เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองรู้สึก Naive นะฮะหรือเหมือนกับหวาดกลัวกับความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่าทำไมนะเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าทำไมคุณเองอาจจะเจอคนที่สวยมากๆคุณเองอาจจะเจอคนหล่อมากๆหรือคุณเองอาจจะเจอคนที่เด็กมากๆแต่ถูกใจมากๆแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขากลัวเขาจะไม่เข้าใจคุณกลัวเขาจะแบบไม่กล้าสร้างความสัมพันธ์ตรงนั้นนะทั้งๆที่ตัวคุณเองผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Page of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองทำให้ตัวคุณรู้สึกชอบเขามากๆอ่ะไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันนะเป็นพลังงานจักรวาลที่อาจจะดึงดูดเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะเจอคู่แท้หรือว่าคนที่เป็น Twin Flame คุณถึงได้รู้สึกดึงดูดขนาดเนี้ยคือให้เข้าไปทั้งๆที่ตัวคุณเองไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ทั้งๆที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนกับ ไม่แน่ใจมันเหมือนกับแทนที่คุณเองจะไปเจอความสัมพันธ์หรือไปรู้สึก casual กับความสัมพันธ์คุณเองเหมือนกับออกไปสอบเขาเรียกอะไร comprehensive หรือว่าไปพูดหน้าชั้นหรือว่าไปพูดใน เขาเรียกอะไรนะ public speaking ในที่สาธารณะอะไรเงี้ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองรู้สึกประหม่าสุดๆคนนี้ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกประหม่าสุดๆนะ เล่าให้ฟังหน่อยสิชาวราศีกันย์ว่าทำไมคุณเองถึงรู้สึกประหม่าในความสัมพันธ์นี้นะ Knight of Wands โทษที Knight of Swords นะฮะ Knight of Swords เป็นสถานการณ์ที่ด้วยความสัมพันธ์เนี้ย Page of Cups Knight of Swords เป็นสถานการณ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งหรือผมรู้สึกว่า ต้องการความชัดเจน ในใจเนี่ยอยากจะโอ้โหในใจนี่อยากจะพูดคุยกับเขาเข้าไปพูดคุยแต่ผมรู้สึกว่า สวนทางกับการปฏิบัติหรือเป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอีกเขาเรียกอะไรดี มันเหมือนกับ อีกฝ่ายหนึ่งเขารออยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันเหมือนกับคุณเองกล้าๆกลัวๆยึกยึกยักยักไม่เดินหน้าความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์นั้นนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจในความรู้สึกของเขาว่าไอ้การที่คุณเองทำยึกยึกยักยักกุ๊กกุ๊กกักกักอย่างเงี้ย มันหมายความว่าอะไรมันเหมือนสร้าง question mark ใหญ่ๆมันเหมือนสร้างคำถามใหญ่ๆว่าตกลงแล้วอ่ะคุณเองอ่ะยังไงกับเขานะเพราะผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งของคุณคุณรู้สึก คือถ้าเขามอง ผมรู้สึกว่าถ้าเขามองหน้าคุณแล้วเขามองแววตาคุณน่ะเขาจะรู้ความในใจของคุณเลยแต่ว่า ถ้าเขาตีความจากท่าทาง หรือท่าทีของตัวคุณเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งเหมือนกับคุณเองพยายามจะกลบเกลื่อนเหมือนกับคุณเองมันเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองมองเขา นะแล้วเวลาเขามองกลับมาเนี่ย คุณหลบตาเขาอะ เป็นสถานการณ์นั้นหรือแม้กระทั่งเขามองคุณ แล้วคุณหันไปเจอปุ๊บ แล้วคุณหลบตาเขาเป็นสถานการณ์นั้นนะเป็นสถานการณ์นั้นคือผมรู้สึกว่า มี connection เกิดขึ้นมีพลังงานเชื่อมต่อกันเกิดขึ้นแต่ว่า มีการปฏิเสธ เขาเรียกอะไรดิ continuity หรือว่า ความต่อเนื่องของพลังงานนั้นนะนะ ทำไมเหรอ ไม่แน่ใจคุณมีแฟนอยู่แล้วแน่เลยคุณมีแฟนคุณมีความสัมพันธ์คุณมีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหม คือถ้าคุณโสดอ่ะคุณจะไม่ทำแบบนี้ใช่ไหม หรือเขาสวยมากหรือเขาเด็กมากหรือเขาหล่อมากหรือยังไง คือเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่าประหลาดดีนะฮะแต่ว่าเหมือนกับคุณเองพยายามจะ ไม่กล้านะครับ คราวนี้เรา คั่น ความสัมพันธ์นี้ด้วยเรื่องของโชคลาภนิดนึงดีกว่านะสำหรับชาวราศี กันย์ที่มีโชคลาภอยู่แล้วมีคือพูดง่ายๆไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ข้ามไปก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่นะฮะมา คุณได้โอ้ โอเคนะ Nine of Cups นะฮะผมรู้สึกว่า โชคลาภนะฮะโดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยจะดีนะผมรู้สึกว่า กล้ากลัวๆเนี่ยแต่ว่าคุณเองเหมือนกับถ้าคุณลงมือทำหรือคุณเองเดินหน้าเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยนะครับคุณเองจะได้โชคอย่างน้อยก็ผมรู้สึกว่าตัวคุณเอง เหมือนกับ ดีพอเอาง่ายๆว่าตัวคุณดีพอในความสัมพันธ์เนี่ย แล้วคุณเองไม่ควรที่จะคิดว่าเฮ้ย เขาคือยังไงดีเขาอาจจะต้องการคนที่ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมรู้สึกว่า ในสถานการณ์เนี้ยมันด่วนสรุปเกินไปที่ตัวคุณเองจะดีไม่พอกับความสัมพันธ์เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ผมอยากให้คุณเดินหน้าแต่ก่อนอื่นถ้าเราจะเดินหน้าเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราต้องไปดูความสัมพันธ์ความรู้สึกของเขากับคุณนะครับผมความรู้สึกของเขากับคุณไม่ใช่เราเดินหน้าไปปุ๊บแล้ว คุณเขาเรียกอะไรรวบรวมความกล้าซึ่งจริงๆแล้วคุณโคตรกลัวตรงเนี้ย หรือคุณเองรู้สึกดีไม่พอเนี่ยตรงเนี้ยรวบรวมความกล้าแล้วเดินหน้าเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเขาไม่ได้คิดแบบคุณ <laughs> มันก็จะปิ้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะฮะพลังงานนะฮะเขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับ คุณได้ The Chariot เฮ้ย <laughs> ชาวราศีกันย์ครับคุณได้ The Chariot เขารู้สึกอยากจะคุยกับคุณเขารอให้คุณเข้ามา <laughs> เขารอให้คุณพูดคุยเขารอให้คุณเปิดเผยเขาคือแบบไม่มีอะไรที่จะแบบ คือคุณผมรู้สึกว่าคุณเองกลัวไปเองอ่ะคือเขารอคุณอยู่เลยเขาตั้งหน้ารอเขาตั้งท่ารอคุณเลย นะรอให้คุณเข้ามาคุยรอให้คุณเข้ามาพูดนะ The Chariot เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้มากที่จะสานความสัมพันธ์นี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผม The Chariot เนี่ยต้องการความจริงจังต้องการความจริงใจในกรณีนี้ถ้าเกิดคุณลังเลลังเลเพราะตัวคุณเองมีความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณไปเคลียร์ตรงนั้นให้จบนะครับผมในกรณีที่ถ้าเกิดคุณยังเคลียร์ไม่ได้เนี่ยให้คุณปล่อยผ่านความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะครับหมอคะทำไมอ่ะ ก็ความสัมพันธ์นี้เขามองความสัมพันธ์ในระยะยาวอ่ะ ถ้าคุณไม่ระยะยาวกับเขาอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนคุณไปหลอกเขาซึ่งผมไม่แนะนำนะ The Chariot เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เขามองความสัมพันธ์นี้ในระยะยาวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วชาวราศีกันย์นะฮะคุณไป เขาเรียกจัดการให้เสร็จสิ้นถ้าคุณจัดการไม่ได้คุณเองไม่ต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้นะแต่ถ้าเกิดคุณเองตัดสินใจหรือจัดการได้ผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยคือคนที่เขารอคุณอยู่แล้วคุณเองไม่รู้หรอกคือถ้าเอาง่ายๆคนโสดขอเสียงคนโสดหน่อย Comment โสดข้างล่างโสดโสดโสดนะผมอยากรู้ว่าคนโสดชาวราศีกันย์มีเยอะขนาดไหน มันเหมือนถ้าคุณโสดคือโสดจริงๆแล้วพร้อมที่จะเจอใครเนี่ยนี่คือพลังงานของคุณนี่คือความสัมพันธ์ที่คุณต้องมีนะครับ คราวนี้ คุณโอ้โหคุณได้ The Star จะมีอะไรดีจะมีราศีไหนให้ดีกว่านี้ไหมฮะคือคุณได้ The Chariot The Star ผมรู้สึกว่าถ้าคุณประหม่าคุณกลัว คนคนนี้เขารอคุณอยู่ตั้งนานแล้วคุณไม่รู้ตัว เขาชอบคุณเขาต้องการเดินหน้าความสัมพันธ์ The Chariot คุณเองเป็นสเปคเขาคุณเองเป็นคนที่เขารู้สึกดีด้วย แต่คุณต้องโสดนะถ้าคุณไม่โสดเนี่ยลำบากนะเพราะว่า มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชนกันความสัมพันธ์ซ้อนซึ่งไม่โอเคนะครับไม่แนะนำเด็ดขาดเพราะว่าด้วยความสัมพันธ์เนี้ย ฝ่ายเนี้ยเขาเอาจริงคุณจริงกับเขาขนาดไหน เขาเอาจริงในความสัมพันธ์นี้นะฮะ คุณได้ Knight of Pentacles My God ในพลังงานนี้นะฮะผมรู้สึกว่า ชาวราศีกันย์ครับฟังดีๆถ้าคุณไม่พร้อมแต่คุณตัดสินใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับเขา เขารอคุณได้ โอ้โหมันจะมีใครให้มากกว่านี้ไหมมันจะมีใครที่ดีกว่านี้ไหม คือ เขาเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณ เขาจริงจังแล้วเขาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณพอๆกับที่คุณชอบเขาหรือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากกว่าด้วยซ้ำแต่คุณแค่ไม่รู้ตัว และเขายินดีที่จะรออยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัวคุณเองเนี่ยถ้าคุณเองมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ จงเดินหน้าไปเคลียร์ตัวเองให้จบ สำหรับใครที่โสดอยู่แล้วสบาย อย่าเขาเรียกอะไร หยุด imposter syndrome หยุดความไม่มั่นใจ หยุดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเองดีไม่พอในความสัมพันธ์นี้ เพราะจริงๆแล้วเขาก็รอคุณเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค และนั่นคือความสัมพันธ์นะฮะที่ผมเอามาฝากชาวราศีกันย์นะครับ ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวคุณรีรอรีรอ แล้วคุณเองรู้สึกดีไม่พอ ซึ่งจริงๆแล้วด้วยพลังงานของ Page of Cups เนี่ยคุณมีคุณพร้อมนะฮะและ ผมพบว่า ตัวเขาก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณ และจริงๆ ผมรู้สึกว่าตัวเขาอะรู้สึกมากกว่าคุณด้วยซ้ำตัวเขารู้สึกด้วยพลังงานของ The Chariot เขาพร้อมที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปกับคุณ The Star เขารู้สึกว่าตัวคุณเองคือเป้าหมาย คือคนที่ใช่ คือสเปคพูดง่ายๆ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย ถ้าเกิดชาวราศีกันย์ไหนที่เป็นโสดเนี่ย ผมรู้สึกว่านี่คือพลังงานที่ควรที่จะเดิน เพราะมันจะสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวที่ดี แต่ถ้าใครไม่โสดเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าคุณเองเลือกความสัมพันธ์นี้คุณยังเลือกได้อยู่ แต่คุณเองต้องไปจบความสัมพันธ์อันเก่าให้เสร็จก่อนนะครับผม แล้วข้อดีที่สุดของความสัมพันธ์นี้ก็คือ Knight of Pentacles คือเขารอได้ เขารอให้คุณจัดการปัญหาได้นะครับผม สุดยอดนะฮะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผม ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม โชคดีเทวรักษ์